เฮ้ยนั่นมันผีสาวน้อยนักเต้นนี่ เราจะช่วยเธอยังไงดี ลองเสียบปลั๊กดูสิ เจ้านี่น่ะเหรอ เฮ้ยใช้ได้จริง ๆ ด้วย สงสัยเราจะต้องลองไปปิดไฟดูแล้ว อ่า ที่นี่มีปากกาด้วย โอเค ไปเราปิดไฟดู เฮ้ย มีรหัสลับด้วยแฮะ เดี๋ยวเราลองเอาไปเปิดใช้ดู เฮ้ย เปิดออกแล้ว แค่นี้เราก็ได้ยันมาแล้ว เอาละฉันจะต้องปัดเป่าเธอแล้วนะแม่สาวน้อย ขอบใจเธอจริงๆนะที่คอยช่วยเหลือฉันมาตลอด ฉันมีอะไรที่อยากจะบอกเธอด้วยแหละ นี่เธอกำลังจะให้ฉันดูอะไรอะฮะ นี่มัน กว่าจะรู้ตัวฉันก็มาอยู่ที่โรงเรียนนี้แล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะว่าที่จริงแล้วเธอคือ <laughs> ฉันคือผีตัวสุดท้ายที่นายจะต้องจัดการ เฮ้ยเพื่อนที่นายจะทำจริงๆเหรอ คงมีแต่จะต้องทำแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่จะช่วยเธอได้ ให้ตายสิ ฉันเองก็ไม่อยากจะทำแบบนี้หรอก มีแต่พวกเราเท่านั้นที่จะช่วยเธอได้ ตอนนี้ฉันเขียนยันเสร็จแล้ว มาจบเรื่องนี้กัน เธอพร้อมแล้วใช่ไหม จ้า เธอพาเรามาที่นี่เหรอ ใช่จ้า เพราะว่าต้องให้เธอเป็นคนช่วย ขอบคุณมากๆเลยนะ ลาก่อนนะ ฮาน่า